สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ ป๋าเหลาทำไมวันนี้ให้สัปเหร่อมาดันดินครับ <laughs> โอ้คือได้สัปเหร่อมามื้อนี้
เสียตามาพ่อพ่อกันพ่อกัน
โอ้มาฮอดแล้วพอเลยแม่นบ่จอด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  โอ้รถไถสัปเหร่อใช้งานได้แล้วครับ
เออมันมันมันจะสิโปะเบิดนะ มันง่าย
สั่งงาน
เออเออเออเพิ่นไปพี่แน่มาพี่แน่แล้วแต่มันเดี๋ยวเอากลางไป
สัปเหร่อ
เออสั่งงานแล้ว
เจ้าเจ้าสงสัยบ่
อืม
สงสัยว่ารถเจ้าของมีคือบ่เฮ็ดงานเอา
อืม
เออเจ้าว่าเจ้าเจ้าว่าเราน่าสงสัยบ่
แม่นอยู่
เออ
ห่วยก็อยากใส่รถใหม่เขาเนาะ
ข่อยมาเฮ็ดมันมีแนวรถอยู่
บ่แม่นดิ
เว้าก็ว่าจ้างมาได้แต่เฮ็ดแล้วแล้วก็แล้วแต่เธอนี่
บ่นี่นี่ไงรถเจ้าของก็มีแหมแต่ว่าจอดแหมเออเจ้าว่ามันน่าคิดบ่เจ้าว่า
เออคิดมึงเอา เติมน้ำมันมาบ่เหรอ
ทางมันทาง
เออจังซี่แหม
โอ้ ก็ว่ารถเจ้าของมีแต่ว่าบ่เฮ็ดงานเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้มื้อสันวันดีเด้อมื้อนี้
แม่นบ่
เออ มื้อนี้มื้อนี้วันเกิดผมครับมื้อนี้
แม่นบ่
เออ
เดี๋ยวจัดไปเดี๋ยวมื้อแลงเฮา
อะ เดี๋ยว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 
อยู่ตรงหน้าคือบ่เอาเมียมานำ
มื้อนี้แม่ยานางบ่มานำ
โอ้ยได้แล้วว่าซั่น
มื้อนี้วันเกิดครับเบิ่งป๋าเหลาสิอวยพรหยังให้นี่ อะ
<laughs>
เบิ่งเบิ่งเบิ่งบอกให้อวยพรวันเกิดแหม
โอ้ยอย่า ว่าอย่าอย่าให้เว้าพญาตัวเดี๋ยว
เดี๋ยวอย่ามาไป
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเมียมันสินั่งหัวกันอีก เออ
เบิ่งมื้อนี้วันเกิดครับ โอ้เราว่ามื้อนี้วันเกิดป๋าเหลาให้อวยพรในย่างนี้วะนี่แหม กี่ไร่ปานนั้น
เอาหัวขึ้นไปก่อนเลยล่ะที่เราจะให้แกกลับ เลยเลย
วันนี้เป็นวันครบรอบอายุยี่สิบเก้าขวบ
เดี๋ยวแกขึ้นก่อน
<laughs> ยี่สิบเก้าขวบบริบูรณ์เด้อมื้อนี้เจ้า
อืม
แล้วว่าให้อวยพรวันเกิดย่างนี้วะนี่แม่งโอ้หงึดไหล
ไม่อยากให้หรอก มันอายสูงโพด
พาวี
โอ้
คันหมู่ถมไว้มันก่อนโครนี่ดินมื้อนี้มันเป็น
โอ้ยกูเกลียดมากครับมันก็ไม่ได้ดีจังซี่ละเว้ย
เนี่ยก็ได้เอารถเกรดแม่งมามาเกรดใช่ป่ะ
เนี่ยแต่เขาเกลียดบวชได้ล่ะ โอ้จะมาเกลียดตั้งแต่ดินทรายบ่มึงเว้านี่
อ้าวเริ่มแล้วครับเริ่มสิกัดกันแล้วครับวันนี้
โอ้บักนี่แม่มัน
มาเฮ็ดงานในเครื่องมือเริ่มสิยิงแขวใส่กันเลย
เออเริ่มโวยวาย
ปาวี
เก็บกินก้อนก็สิจมรถได้แล้วบ่
ผมมันหน่อยโอ้เอาผมตลาดนัด
ห่มซ้ำนี่สัปเหร่อนั่งผู้เดียวก็เต็มเลยแหม
แม่น เอาห่มตลาดนัดบ่เป็น ซื้อเต็นท์สี่ขาเลย
คนตัวใหญ่ๆไปทับหมดได้ เออ
คนตัวใหญ่ไปทับมดได้ว่าซั่น
เออ
ซุมื้อนี้มดสิใหญ่กว่าสัปเหร่อแล้วซุมื้อนี้ จะว่ามดน้อยอยู่บ่ซุมื้อนี้
จะไปไสมามัน
บ่ได้ไปไสมาแต่บ้านนี่
กำลังมา
นั่นแหละเอาเตะทำพ่อแล้วแล้วก็ดันลูด
กำลังมา โว้ โอ้ เกียร์หนึ่งก็มีแหมละว่าทั้งมาเกียร์สองเกียร์สามแหมเนาะ
แล้วเป็นยังบ่ถอย
โอ้ เจโอ
เอา
แปด ซี ครับ
ของเตี้ยนั่นนั่นไปบ่เป็นได้บ่นั่น
โอ้
อืม ที่บอกว่าเราว่าโมเตหันแม่บอกเรา บอกเราอย่ามาแนบกู บอกแล้วก็บอกเราเดินไปถอยลงหันมา
เออ
เบาแม่นไงเบา
แม่งเหยียบบักคักว่ะ ก็ <coughs> วันนี้นะครับเป็นวันครบรอบวันเกิดของผมยี่สิบเก้าปีบริบูรณ์ครับ โอ้ ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามด้วยดีเสมอมาไม่ว่าจะเป็นคนติดตามใหม่หรือว่าเก่านะครับ โอ้แบบไหนดิ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่าหรือใหม่นะครับเนาะเอออู้เกือบหลุด ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่ติดตามด้วยดีเสมอมานะครับเนาะไม่ว่าจะ มีคนรัก นะครับหรือว่ามีคนที่ เอ่อยังไงคือเราจะทำตัวให้ทุกคนรักเราทั้งหมดมันก็เป็นไปไม่ได้ครับเนาะ โอ้ มีทั้งคนรักและคนเกลียดไม่ว่ากันครับ ก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยดีเสมอมานะครับไม่ว่าจะเป็นทางอ่า Facebook หรือว่าทางช่องทาง YouTube นะครับเนาะ วันนี้ผมก็ เอ่อจะมา ขอบคุณทุกท่านนะครับเนาะ เอ่อกับการติดตามตั้งแต่ผมทำอ่าช่อง YouTube มานะครับเนาะ อืม วันนี้เป็นวันเกิดก็ถือโอกาสครับมาขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยแล้วกันเนาะที่ติดตามมาตั้งแต่แรกๆหรือว่าคนใหม่ก็แล้วแต่เนาะ อืมยี่สิบเก้าปีบริบูรณ์แล้วครับบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าผมอายุเท่าไหร่ ก็อายุอาจจะโกงหน้าตาไปนิดนึงนะครับ อืม ช่วงนี้ก็จะเป็นเทศกาลสงกรานต์ครับสิบเมษายนวันนี้สิบเมษายนใกล้ถึงเวลาช่วงเวลาเทศกาลครับ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวจะมีหลายๆคนเดินทางกลับภูมิลำเนานะครับจากกรุงเทพกลับบ้านนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่เห็นคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางด้วย ดีตลอดปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ เดินทางปลอดภัยทุกท่านครับ วันนี้ก็มาอยู่หน้างานป๋าเหลาครับ
ทางกันที่ น้อยๆดีใช้ขาดครึ่ง
วัดนั่นน่ะนั่นง่าไม่หมดวัดวัดเป็นเบื้องนั่น
ได้งามไหม
วัดใบล่างเลยบ่ต้องวัดตรงใบเทิงนั่น
แม่นแล้วเนาะใบลาง
นี่ ใบเทิงก็ได้เอาวัดกระเทิงเลยนั่นไม่นั่น เออวัดเลย
เอาเลย
รถที่กระตึก
เขาว่าซ้ำกันว่ะ
นั่น
นี่เพิ่นเพิ่นสิวัดใบพัดหนาใส่กันเลยได้บัดเดียว
แต่ว่าซ้ำกันคืออยู่
ไอ้เพียต้องเสียเราเสียเบียร์ได้เลย
เออ
ซ้ำกัน
อุ้ยวิดน้อยเดียววะ
เออเอาตามมันวิทย์หน่อยนึงอ่ะมึงก็เอาบ่เอาเอาสุดเลยมันไหน เออมึงก็ไปกดเอาฝามือนึงพอดีน่ะเอา
กดเอาอีกเท่าไหร่
จังนิ้วจังนิ้ว เนี่ยว่างไรนี่เออไรนั่นติล่ะ
สายนี่
เออเอาหา หานิ้วง่วมๆนั่นเอา
หกนิ้วนิ้วหนึ่งหก
จักแม่นบ่แม่น
แม่นก็
ไอ้ เออมึงวัดห้องมันได้แปด
เออ ไปไปวัดไปวัดของลูกพี่ต้องวัดให้ได้หลายๆเด้อบริษัทไล่ออกเลย เฮ้ยซ้ำกันวะ
จำกัน
ทำกันนี่ดิ
มันก็แห้งจำนี่แหละนาย
ซ้ำกัน ซ้ำกันเลยเนาะบัง
เอาก็จะได้แล้วเนาะ
ซ้ำกัน
ทำกันเดี๋ยวใบลางนี่วัดใบลางนี่กูวะ
มาลุ
ใบล่างแพ้ปลาเราปลาเราแกต่อเนาะ <laughs> แกใส่ใบกวงเนาะ
เจอแล้วมาเป็นไง
ตาเพราะยังอย่างรถคันบักใหญ่
แต่ว่ายังอย่างรถครับใหญ่
ยางบ่วิดหนล้ออ้วนผ่านบ่วิดหนยางเนาะ
เบิ่งเบิ่งวันเกิดลูกน้องแหมบอกให้เออเพื่อวันเกิดแล้ววะย่างหนีแหม
บ่บ่อยากอันนี้เราก็พวก YouTube เดี๋ยวนี้อิ่มแล้ว
<laughs>
เมื่อใดเจ้าสิเฮ็ดรถให้เขา
อิ่มละ ฮะ
เมื่อใดเจ้าสิเฮ็ดรถให้เขา
ห่วยก็มือหยุดพุ่นแล้วเฝ้าก็ไปเฮ็ดเอาตัว
นั่งเฝ้าอยู่เนาะสิไปเฮ็ดแล้วก็ไปเฮ็ดเอาติเนาะ
เออ เออ
ถ้าเฝ้า
ก็บ่ได้มึงเฮ็ด เดี๋ยวกูให้เด้อ
นานเริ่มออกบทให้แล้วครับ ไอ้อวยพรวันเกิดแล้วว่าย่างหนีมันงึดไหล เอ้ยสุขีมัน <laughs> มันคือเก่า
เว้ย อวยพรมาตัวละอวยพรตายโลด
แน่ คือว่าจังซั่น
ปากเข้ม
ปากเข้ม
อืม
โอ้
มีแต่ให้แต่ให้นี่อยู่โดนมื้อสู
โอ้ถ้าให้นี่ยื่นวะ
ยืน
ปากกินพริกกินเกลือเนาะ
โอ้
อยู่โดน
ถ้าให้นี่ยื่นว่าซั่น โว้
แรงแรงแรง
บ่
ก็ วันเกิดไม่มีอะไรจะให้ครับ นอกจากคำขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยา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 ย ไปเถอะ เออ เออถึกได้อีก นอกจากคำขอบคุณครับ ไม่มีอะไรจะให้จริงๆนะครับ ขอบคุณทุกทุกทุกท่านเลยนะครับ จากใจจริงนะครับ วันเกิดปีนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็เป็นวันทำงานดีๆนี่แหละครับ เป็นหนึ่งวันดีๆนี่แหละ ก็ทุกวันเป็นวันพิเศษได้ครับ แต่ว่า ช่วงนี้ต้องทำงานเนาะ อืม มันก็คือวันทำงานวันปกติดีๆนี่แหละครับ
ครับเทไปฮอดพุ่นจังแยกเอาสองแถว
เออนี่นี่ฮ้อนหมอมันกว้างนี่ใส่สองแถวเลยเพราะว่าเขาจะได้ดู
ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจไม่ค่อยดีครับ ช่วงนี้โควิดด้วย หลายๆคนตกงานก็สู้ๆครับ มาอีกแล้ว ผมแปลงใหญ่เลยครับนี่ ที่ตรงนี้เสร็จจะไปถมข้างใน ตรงข้างในประมาณ สองพัน เที่ยวครับ ตรงนี้ไม่รู้กี่พัน ฝั่งนี้ก็เต็มแล้วเนี่ย นู่นมันเต็มมาหมดแล้ว ผมแปลงนี้ แล้วก็ถมข้างหน้าบ่บัง
ข้างในยังบ่
อืม
เราเอาตัวนี้ก่อน
ถ้าถมขนาดตรงนั้นมี สองพัน เที่ยวน่ะ บ่ขาดอะ ดูครับ ถมมาจากนู่นครับ เออ ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะฟาดไป สี่ห้าร้อยแล้วมั้ง ปะ มอง มองนี่พ่อได้มันได้เที่ยวแล้วมั้งนี่
มันอยู่สองร้อยกว่า
สองร้อยกว่า นี่ นี่ นี่มองนี่มันวะ
เดี๋ยวเด้อ
สองร้อยกว่า
เกี่ยวยาบาทจับมันบ่
ถ้าสองร้อยกว่ามองที่ผมให้ถมประมาณนี้แหละ แต่ว่ามันติต้องสองชั้นไหม เพราะชั้นเดียวบ่ฮอด
อืมเข้าใจอยู่
โอ้ ก็สิเบิดอยู่ไปหาหกร้อยพู้นเนาะ
สี่ร้อย
ของผมนะ โอ้
เฮ้ยอยู่ไส
เทอยู่ทั้งมาหนองพุ่น
แล้วมันมันอยู่น้ำดินนะดินแบบนี้ถือว่าได้สูงเนี่ยนี่
ดินอันนี้มันถมมันบ่บ่ยุบหลายเนาะ
แม่นถ้า
อืม
เทบาท
ได้ดินจั่งซี้นี่ถมนี่ดีเลยแหล้ว
เทบาทกับดินทรายนี่ดีพอ
เออ หน้าดินเราจั่งเอามาปูทั้งหนาหน่อยหน่อย
มึงก็เบิ่งว่าพุ่นเฮาเฮาเทมากองหนึงแม่นบ่เหลือมันได้เหยียบฮอดเมตรพุ่นเนาะ
เออ
แม่นเฮาเกรดลงแล้วก็ได้
ตั้งกองมันตั้งกองได้สูงเนาะดินมันเนาะ
อืม
เหยียบลงกันหน่อยเดียวนึงเนาะ
อืม
บัดคันอีอันนั้นกูนั่นเฮงได้สูง
ไหนโอ้
อีเขียวเฮานั่น
โอ้ อีน้อยๆนั่นน่ะ
เทได้สูงกว่าหมู่นี้อีกี่กระตือดอกกูเทิร์นเลย เออถอยเทิร์นเลยมันบ่หมด แต่เอาแต่เอาอีเขียวลงมานะเทเทิดหมูเลย
ถอยทับเลยบ่
ครับไปเลย
ข้อยเห็นเขาเขาขายสองคันนะ
เนี่ย
สองแสนห้าไหม
อยู่ไหนอีก
หกล้อ
เห็นไปถามจ่าจื้ออยู่เดี๋ยวสงสัยอยากได้หกล้อวะ
บ่แม่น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 
เอามาตีล่ะเอามาสองคันสองเส้นหามเบิ่งมา
จะไปถามมาหยัง
บ่ข้อยเห็นนะในกลุ่มใดวะจำบ่ได้
เนี่ย
K เค เอ็ม กับ เค เอส บ่ถ้าจำบ่ผิด
เค เอ็ม กับ เค เอส
เจเอ็มบักฮิโน่หัวนาลิงตัวน้อยๆ
แต่ แต่มันบ่มีเหลี่ยมเขาว่าสองสองคันสองแสนห้า
บ่สนใจ
บ่ได้งึด
เออกูจะเอาแม่นแม่ตะลุอีตุกขึ้นมา
<laughs>
อืม เจ้าจะได้ละมูรถไม่ไหม้ไม่เมยนี่เว้ายาก แบบกูจอดตากแดดก็บ่เป็นหยัง
เนาะเหยียบแม่งฝ้าขาดเลยเหรอเนาะว่านี่เหยียบอย่างเดียว <laughs> เออ
มาพี่ห้อง
โอ้ฝาวีมาอีกแล้ววะ บอดินจ่อๆเลย
นี่แหละ
โอ้
ข้าวดูว่ามันสวยนี่แหละโอ้
อ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามมันคลิปหน้าแล้วกันครับ ก็ สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็อย่างที่บอกไปครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของผมเนาะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยครับ ตั้งแต่ต้นจนจบเลยแล้วกัน <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนครับผมสวัสดีครับ